เธอ แล้ว
หึ
ใครอยู่ในเนี้ย ว้าย ตกใจ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้ก็อยู่กับผมไปครับ
ดีค่ะ
วันนี้ ลองใส่แว่นดูครับเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกปวดตาบ่อยก็เลยบีก็เลยตัดแว่นให้แล้วก็เดี๋ยวลองใส่ถ่ายดูว่าพอออกไปหน้ากล้องแล้วเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะ ถ้ามันไม่เฟี้ยวมันไม่เข้าเดี๋ยวค่อยเอาออกตอนถ่ายก็ได้ครั้งหน้านี้ลองดู แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Chicken Feet ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่เห็นปกประมาณว่าเหมือนมีไก่วิ่งไล่เราอะเธอ
ไก่
ซึ่งวันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวผมมาจะเป็นคนเล่นเหมือนเดิมและบีก็เป็นคนดูจอผมเล่นด้วยนะครับเราจะเล่นไปพร้อมกันอ่ะมันคงไม่ใช่เกม
ค่ะ ได้เลย
horror มั้ง
ไม่ใช่หรอก
เนาะ
ไม่ใช่หรอก
ไป
ไม่น่ากลัวหรอก
ทำไมเธอพูดดูแบบมันแปลกๆไงไม่รู้
ไม่น่ากลัวหรอก
มันดูมีอะไรอ่ะอุ้ย ตกใจ Chicken Feet เท้าของไก่เหรอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานที่ล้ำสมัยและเฟี้ยวที่สุดในโลกผมจะเป็นไกด์ให้คุณเองเอาล่ะเรามีงานต้องทำนะ คุณเคยได้ยินเรื่องเจ้าไก่ยักษ์ฆ่าคนตายบ่มันเป็นปัญหานิดหน่อยนะแต่เราจะผ่านมันไปได้ผมจะติดตามพิกัดของคุณอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณอยู่ไหนไม่ต้องกังวลนะผมจะพาคุณเข้าไปให้ลึกที่สุด และมันจะต้องออกมาเจ๋งแน่ๆ Google Research นะครับ เราเป็นคนลงมา จัดการไก่เหรอฮะ มีไก่ตัวหนึ่งตัวใหญ่มากๆ
Hey, I just want to tell
อ๋อเหรอ
อยากจะ บอกอะไรบางอย่าง
you, you gotta be very careful here.
นะ ระวังตัวด้วยนะ
Just run.
ถ้าเจอไก่ให้ วิ่ง
Try to hide somewhere where he can't reach you.
หรือหาที่ ซ่อน ให้มาจับไก่ไม่ใช่หรอ เขาบอกว่าถ้าเจอให้วิ่งอะ
เงาอะไรอ่ะ เหมือนมีปีกขยับ
อะไร อะไร
เธอ
ฮะอะไรอะ
ใครกระพือ
สภาพแบบนี้น่าจะไก่นะเขาว่า อุ้ย
นั่นไง
อุ้ยเพก
What? You saw it?
นายเห็นมันเห รอ
Be very careful.
ระวังตัวสุดๆเลยนะ
Make sure you don't let it catch you,
อย่าให้มันจับนายได้นะ
obviously.
ฮะ ตัว ผมมาทำอะไรเนี่ย
Listen,
ฟังนะ
I know this might seem annoying, but
อันนี้อาจจะดูมันอาจจะดูรบกวนนิด
there are three levers down here that you'll need to pull.
หน่อยแต่ว่า มี 3 เลเวลข้าง
They'll open the door that's going to let you proceed.
ล่าง ระวังตัวด้วยข้างล่างนั่นน่ะ เราต้อง กด3ปุ่มอะฮะเพื่อที่จะเปิดประตูทางออก เดี๋ยวนะไม่ได้มาจับไก่เหรอ หนึ่งปุ่ม ว้าย ตกใจ
เธอกลัวอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ตกใจ เพลงมันบิวเขาไม่คิดว่าชาตินี้เขาจะมากรี๊ดมาเจอไก่
เธอไปเลี้ยวมาแล้วเธอ
เอออย่าบิวดิ อุ้ย
โดนไก่จิกตายบนปากโอ่ง
เจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นสีเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินคืออะไรไม่รู้อ่ะ หาปุ่มอีกปุ่มหนึ่ง เนี่ย เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเด้อมีที่แอบไหมอ่ะ
ขมือบขมือบขมือบจิกจิกจิกหัวเลยจิกจิกจิกแล้วจิกจิกจิก
โอเค ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเพลง ไปไหนแล้ววะ ไก่ เราแอบไงอ่ะ สิบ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 
มอบมอบ
เราได้ยินเพลงป่ะ
ได้ยินได้ยินมันบิ้วมากเลย
โอ้โห เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่างเงี้ยเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกไปได้ก่อนจะทำไก่ต้มตัวใหญ่เลยกินได้ทั้งหมู่บ้านเลยเดี๋ยวค่อยดู
โอ้โห
เบ้เฮ้ย
เบลเบลเบล
ปีกนะ อกนะ
เจอเด็ดปีกสักหน่อยเลย อุ้ย ดูดขา
น้ำลายไหล
หืม
เราเพิ่งย้ายเซบาสเตียนลงไปที่ห้องสีแดงข้างล่างฉันรู้ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าสิ่งที่พวกนั้นทำกับเขามันช่างหดหู่เหลือเกินมันดูเหมือนว่าทั้งชีวิตนั้นเขาเติบโตในคุกแต่ที่แย่กว่านั้นเขาไม่มีเพื่อนไม่มีอิสระฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะว่าทำไมเอริกถึงทำแบบนั้นกับเขาแต่อย่างน้อยนั่นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการทดลอง ถ้าเขาแค่โดนตัดแต่งพันธุกรรมแล้วก็ยังไงมนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ดีใช่ไหมล่ะ เอานี่ไง เจอแล้ว เจอกุญแจครับน่าจะเป็นกุญแจไขห้องตรงนี้แหละ ไขประตูครับ เย้ เจอแล้วครับสวิตช์อีกอัน เฮ้ย โอ้ อะไร อู้ ไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว เอ้า โดนปิดตาย เบอร์ มันปิดได้ไงเธอตอนมามันก็ไม่ปิดไม่ใช่หรอ เฮ้ยมีเสียงอุ้ย อุ้ย เฮ้ยไก่ร้องงี้ด้วยหรอ แสดงว่ามัน จะไปยากแล้วล่ะจากทรง ต้องล่อ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวเฉยเลย ไป
เฮ้ย
เปิดแล้ว โอ้
โอ้
ย เดี๋ยวนะ
All right, you made it.
ว้าวนายทำได้เจ๋งเพื่อน
Nice job. We're getting closer.
เราใกล้แล้ว นะ
Just keep going.
ไปต่อได้เลย โอ้ คูเปอร์ มันชื่อคูเปอร์เหรอฮะแล้วเป็นไก่แบบเป็นรูปทองคำด้วยนะ
ตามหาท่อแล้วก็มาแก้ไข
โอ้โหโห ท่อนี้
อุ้ย
วิ่ง
เฮ้ย
สวยแล้ว
ว้าย มีจุกด้วยอ่ะ
ทำไมเนี่ย น่ากลัว มันน่ากลัวกับเกมผีอีกอ่ะ เฮ้ยขนลุก ตอนมันไล่อ่ะมันหลอนน่ะมันแบบ โอ้ย ไม่ชอบ feel นี้เลยอ่ะ เขาเกือบโดนมันกินแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเจอแล้ว อุ้ย มาแล
อุ้ยเธอไปเลย้ทำไม
วไม่น่าเลอใส่เลย ขอโทษครับ ใส่ปุ่มครับ ชิป รอด้วยรีบรีบรอด้วยไปไป ขึ้น โอ้ย
โอ้ย
ไปก่อนเด้อแล้วเจอกัน วู้ฮู้วู้ฮู้ไง รอดครับ ชิเวอร์ว้าย
วาย
อะไรอะ อะไรอะเดี๋ยว เขากรีดเปลืองมากเลยอ่ะ มันหลอนนะมันแบบเหมือนมันว่ายตามอ่ะ
นึกว่าปาร์ตี้ไทม์ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ฮะคุยพูดได้เหรอหาทางออกอย่างนั้นเหรอหรือ นายจะเป็นฮีโร่เพื่อทำร้ายฉันนายไม่อยากทำร้ายฉันหรอกใช่ไหม อยากให้นายอยู่ห่างจากที่นี่ แล้วก็ไม่คิดว่านายจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ด้วยฉันจะเป็นอิสระแล้วก็ปลดปล่อยไม่ต้องมีมนุษย์คนอื่นไม่ได้โชคดีนักนะฉันช่วยพวกนั้น และก็ฆ่าทุกคนที่ขวางทางฉันและมันจะไม่หยุดที่นายแต่ตอนนี้
Give you a chance.
ฉันจะให้โอกาสนาย
Just open that door,
เปิดประตูนั่น สิ
and I'll give you your freedom.
ฉันจะปล่อยให้นายเป็นอิสระ
Now, promise me that you'll leave.
ทีนี้ สัญญา
Got that?
ว่านายจะไป
Now, come back.
แล้วก็ห้ามกลับมา ฮะ
โอ้โหโหโห
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Whoa, whoa, hey, what are you doing?
ทำอะไร เนี่ย
Don't kill yourself yet.
อย่าฆ่าตัวเอง ฉัน
Wait.
เดี๋ยวนะ
Wait a minute.
เรามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะมัน เป็นไปไม่ได้นะที่จะ
Possible to... This is really strange.
นี่มันโคตรจะแปลก เลย
You shouldn't be down here.
ไก่มันมีพลังเหรอเธอ
โอ้
เธอเกมไก่ไม่ใช่หรอ หายไปแล้วอ่ะ ใครอ่ะ
I don't mean to scare you.
ฉันไม่อยากทำให้นายกลัวนะ
We are not.
นายกับฉัน เราไม่ได้แตกต่างกันเลยฉันชื่อเซบาสเตียน
That's what they've always called.
นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเรียกฉัน นายฉันจะตามนายไป
I've been listening.
ฉันจะฟังนาย
I know that you don't work here.
ฉันรู้ว่านายไม่ได้ทำงานที่นี่ได้ยินเสียงวิทยุเสียงนั่น
I know
ฉันรู้จักเขาเขาไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่
his name is
เขาชื่ออีลิกเขาสร้างสถานที่แห่งนี้อีลิกคือปีศาจ เขาคือสัตว์ประหลาดนายและฉัน
We can
เราจะหยุดเขากันยังไงก็ตามเขาจะมาฆ่าพวกเราเราทั้งคู่อีลิกใช้นายและนายฆ่าฉัน นายจะแพ้และไก่ตัวนั้น
He wants
เขาต้องการให้ไก่ตัวนั้นไก่ชื่อว่าคูเปอร์เมื่อคูเปอร์หลุดออกไปเขาจะช่วยฉันและตอนนี้อีลิกต้องการจับไก่ตัวนั้นอีกครั้ง
got a plan.
ฉันมีแผน
Save us.
เพื่อช่วยพวกเราลอยเขาลงมาข้างล่างนี่
Down here. Just follow his instructions.
อุ้ยแล้ว เชื่อใครดีอะเธอ
เชื่อไก่
เชื่อไก่ เชื่อไก่เราสามารถทำให้ไก่สลบได้ด้วยแก๊สแต่ว่านาย
Without damaging it. You would also fall asleep, but I just wake you up, plain and simple.
ก็จะสลบด้วย นะ แต่ว่าไม่เป็นไรฉันจะปลุกนายเอง
The gas into the pipes first.
นายต้องปล่อยแก๊สเข้าไปในท่อ ง่ายๆแค่นี้เอง
Simple enough. Speak.
นี่ครั้งสุดท้ายที่เราจะคุยกันแล้ว นะ
Before I wake you up, of course.
ก่อนที่นายจะตื่นเข้าใจ ไหมขอให้โชคดี
Then I'll
โอเค ต้องปล่อยแก๊สเข้าไปในท่อนะครับเพื่อที่จะให้ไก่สลบ หุย เจอแล้ว โอเค ไฟเขียวแล้วแต่เสียงไก่มา ทางนั้นทั้งไปเธอ โอ้โอ ขอให้รอดด้วยขอให้รอดด้วย เฮีย เปิดเลย
Yes, yes, thank you,
ใช่ใช่
thank you, the lab.
ขอบคุณ โอ้ยสลบแล้วใช่ไหม เย้แล้วก็เราก็สลบไปด้วย
เออ
ฮ่าฮ่าขอบคุณ
Your name.
ฉันไม่อยากจะเรียนรู้จากชื่อนี่เลย นะ
Not that I need
นายทำดีแต่ขอโทษที่ต้องจบแบบนี้นะ
your sacrifices in the name of science. What?
อะไรน่ะ
Eric.
เอลิก
How did you...
It's over, Eric.
นายมาได้ไงอ่ะ มันจบแล้วเอลิก
It's over.
มันจบแล้ว
Please,
ได้โปรด
don't.
อย่า
Please!
เอ้ย
ก็
เฮ้ย นาย
Never worthy
ไม่มีค่าพอ
for you.
และสำหรับนาย
I'm so sorry.
ฉันขอโทษนายไม่ควรได้รับสิ่งนี้นาย
So.
ควรที่จะได้รับมากกว่านี้ เฮ้ยคุยกับใครอะไก่เหรอเซบาสเตียนยิงอีลิกตายไปแล้วครับแล้วก็เมื่อกี้มีเสียงปืนลั่นอีกหนึ่งปืนไม่น่าใช่เรา
You're safe.
เฮ้ยเอ้าอุ้ยตกใจนายปลอดภัยแล้ว
Killed
ฉันฆ่าอีลิกเขาตายแล้ว
He's gone.
เขาไม่สามารถทำร้ายเราได้อีกแล้วคูเปอร์ก็เช่น
Hurt us anymore this way.
กัน นั่นเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า
He was filled
นายได้เติมความ เจ็บปวด
too much pain
และความโกรธเขาไม่เคยกลับมาเป็นปกติเขาควรที่จะไปอย่างสงบ
to return. He deserves
ครั้งแรกที่ฉันจะเป็นอิสระนายและฉัน
peace. We share something special.
เรา จะแลกเปลี่ยนบางสิ่งที่
We are human.
พิเศษ เราคือมนุษย์ฉัน เป็นมนุษย์ฉัน อย่า อย่า ฉันเป็น มนุษย์ อย่า
ยา
อย่า Chicken Feet อุ้ย จบยังไง จบที่พวกเราปลอดภัย แต่ว่าเซบาสเตียน เอาปืนจ่อแต่ไม่มีเสียงปืนหรอขอบคุณที่เล่นเกมนี้นะครับจบแล้ว
จ่าย
โอเคฮะสรุปกันครับว่าเกมนี้ผมโอเคเลยเพราะว่าหนึ่งเลยมันไม่ได้แบบว่า
นานมาก
นานเกินไปแล้วเราเล่นกำลังดี
เออไม่ได้
แต่เป็น
puzzle เยอะ
ใช่แล้วก็เป็นเกมผีที่ไม่ใช่เกมผีด้วยซ้ำแต่ทำให้เรากรี๊ดได้เดือดมากนะใครที่อยากได้ความตื่นเต้นแนะนำให้ลองเล่นดูแล้วก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กันอีกด้วยมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่เกมหน้าครับบ๊ายบาย
ฮัลโหล